ม้วยแล้วนะคะ อย่าสายฝนที่หล่นชโลมพื้นนา หลั่งไหลพรั่งพรูโปรยมา คล้ายเมตตาของเทวาท่าน ชุ่มฉ่ำสดใส ต่อมวลไม้หลากพัน ธรรมชาติรู้จักวัน วันแห่งความเมตตา แต่ใจคน เจ้าเอ๋ย จึงยัง ก็ยังเต็มตัว กี่ปีแล้วจะรีบมา เฝ้าคอยหา เศร้าใจ แสนถึง ได้แต่เพียงหน้าตา แต่ในอุราเจ้าไม่เอาแต่จากหัวใจ น้ำตา เป็นน้ำตา ใจกับชายที่ในเมืองหลวง อย่าให้ฝน บ๊ายบายค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย